ไม่ได้เป็นเจ้าแล้วอย่าทำแบบนี้
ไป ไม่ต้องอยู่
ลงมา ถ้าอย่างนั้นหญิงจะได้ไปเอาอย่างอื่นมาทำ
รีบไป
ตัวอะไรจะกัดไหมเนี่ย อุ้ยตัวอะไรเดินมาหน้าแก่เชียว
อุ้ย
เอาไงฟาบาท
ได้แน่
เปิดเว้ย ผู้หญิงคนนี้ สวย
มันก็พูดไปสิก็ฟังอยู่จ้องไว้อยู่ว่าเขาสวยไหมเออก็พูดมาสิพักนี้หล่อนนี่หรือเป็นไรเนี่ย
กู
ลอยเลย
คุยกับมึงแล้วมึงไม่คุยกับกู
ก็จ้องเขาอยู่เอางี้สวยก็จีบเลยฟาบาท
กูอยากจีบแต่กูจีบไม่เป็นว่ะ
จีบไม่เป็น
มึงลองยิ้มให้ผู้หญิงคนนี้ดู กูอยากให้รอยยิ้มของมึงเป็นสื่อรักกับกู
ทำไม
เขาน่าจะชอบ
กูเลือกเลย แบ่งกันคนละคน
คนไหน เอาคนไหน
มึงไม่น่าถามกู กูก็ต้องเอาคนนี้สิวะคนแรก
แรก
ตัวเล็กๆสเปคเอส มึงตัวใหญ่ๆสเปคมาร์ค
เอาคนนั้นให้ผมฉัน ได้
เอาวันนี้เอาซะแล้ว
เขาคุยอะไรกันเขายืนปรึกษาอะไรกันคุยอะไรกันวะเนี่ย
มึงก็
ก็วันนี้ไม่ปฏิเสธไง
อ๋อโอเค
ให้ก็เอา
ให้งั้นเดี๋ยวจีบ
จัดไปเหมือนที่อังกฤษ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณคนสวย
เราไปอยากทักทายแบบอังกฤษดิ ไปอังกฤษมาเราต้องทักทายแบบอังกฤษ
มึงแย่งกูทักแบบไหนวะ
ฮัลโหล
เอ๊ะใครโทรมา
เฮ้ยโต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ฉันมีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่นะคะ
อุปะ นก
ค่ะ
คนเฝ้าสวนอย่างนั้นเหรอ
ตกใจแบบพี่เกมากเลยค่ะ อุ๊ปปะ
ต้องอนุรักษ์เอาไว้ เธอเป็นคนเฝ้าสวนทำไมสวยขนาดนี้อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนที่สวยในขนาดนี้เลย
หายใจมั่งเดี๋ยวจะวูบแล้ว
ผมอยากรู้ว่าไอ้เงินเดือนคนเฝ้าสวนเนี่ยมันเยอะไหมจ๊ะ
ทำไมคะ
ถ้าเงินเดือนมันน้อยมาเป็นเมียพี่สองคนไหม
ทำไมคะ
จะให้เงินไงจะยอมไหม
ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมเห็นทีพี่ต้องใช้กำลังแล้วนะจะยอมไม่ยอม
ฉันบอกว่าฉันไม่ยอมไง
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอเสนอหน้าหน่อย
โอ๊ย
รักเธอเกินร้อยไม่น้อยหน้าใคร
ฉันไม่ชอบ
จะเป็นไอ้แค่ขวางทองปกป้องเรื่อยไป ไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยวแม่คุณ ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อนอยากนอนเคียงนางอ้อมอกละอางคงช่างอบอุ่น
มานี่นะ
พระเอกมาเกี่ยวแก้มแดงจะแทงให้พุนเชื่อไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร
อย่าทำฉันเลยนะ
ถ้าน้องรักกับพี่น้องพี่จะเพลินพี่จะพาไปเพลิน เดินทาง
ฉันชอบพระเอกวันนี้ฉันไม่ชอบโกง
พี่เป็นพระเอกได้นะน้อง
ฉันไม่ชอบหรอกจ้ะ
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่าที่ไม่ได้ ลันลาจะเลี้ยง
ออกไปซะ
ก็พอพี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไป กินตับ
ฮะ
ตับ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 
โอ้โห
ตับตับตับชอบไหม
คุณลุงก็เปลี่ยนเพลงเป็นเพลงอื่นแล้ว
ชวนไปกินตับไปไหม ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่มาไอ้ตับนี่ไหน ก็ไม่เกี่ยง จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจ
อยู่นี่นะ
มาไปกินตับไตบนเตียงบนเตียง จะน้องนะ
ฉันไม่ชอบคนมีอายุ
เพราะว่าเราแก่ เราก็ยอม
ฟังคำพี่ชายหัวใจแทบหยุดแม่สาวอยุธยา จะให้ เราเข้าวิวา มาชวนลันลา ต้องเลี่ยง
จะยอมไหมเนี่ย
อย่ามาก้าวร้าวลบหลู่ไม่อยากเป็นคู่นอนเคียง
พูดดีๆไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
งั้นป้องนะ
ไอ้
เอา
<laughs>
เรามาไม่เกี่ยว